สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่หน้างานค่ะ ขึ้นขึ้นมาดูเขาทำงาน เมื่อวานก็ อ่า ให้ให้ดูช่างเขาไอ อ่า วันวันแรกที่ทำงานเนาะวันวันนี้ต่อต่อวันที่สามนะคะ วันนี้ต่อวันที่สาม อืม ติดตั้ง อ่า ติดตั้งฝ้าเพดานค่ะ วันนี้ก็ได้เยอะแล้ว วันนี้ยกฝ้าขึ้นแล้ว มันมันเป็นมันเป็นบ้านไม้น่ะ มันมันก็จะทำยาก อ่า มันมันเป็นงานไอ อ่า มันมันจะทำยากกว่า อ่า บ้านที่นั่นอยู่บ้านที่ไอ เป็นซีเมนต์อยู่ไอ้นี่มันเป็นบ้านไม้ ช่างเขาว่าทำยาก
มันบ่ได้ฉาบมันนี่แล้ว มันยากกว่า
อืม ช่าง ช่างเขาว่ามันมันทำยากอยู่บ้านไม้ เมื่อวานยิงโครงยิงยิงโครงฝ้า วันวันนี้ยกฝ้า ยกฝ้าแล้วค่ะ ยกฝ้าขึ้นแล้ว อืม วันนี้ชะลอชะลอคลิปการเกษตรไว้ก่อนนะคะก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่กับ พี่เขาอยู่นี่แหละ อยู่กับพี่กับน้องช่างอยู่นี่แหละเขาทำงานให้ จะไปจะทิ้งไปไหนก็ไปไม่ได้หรอกก็ดูกันอยู่นี่แหละ อืม
เลขละเอียด กินก็เตรียมกินบ่ได้ ตัวกับพ่อนี่ใส่ตัวนี้ ใส่สึง
อืม เบิ่งอันรูป เออเสียดายเนาะ
ไม่ปลานี่ก็ไม่ปลา
รูปอันรูปพระพุทธเจ้ารูปอัน รูปพระเวสสันดรได้นี่รูป
เย้ปลา ถึงว่านน่ะก็ไม่ปลา
หลายปีบ้าน บ้านบ้านบ้านหลังนี้ก็จะมีอายุอ่า
ป้าจะเอามาใส่ไม่หอนแล้วนี่เนาะ
ตั้งแต่พิมพ์เล็กๆเนาะพิมพ์อายุประมาณห้าขวบนี่แหละพ่อสร้างบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านไม้เนาะพิมพ์ก็เสียดายก็จะอนุรักษ์ไว้
ป้าเนาะ สนทามัน นี่บ่
อ่า
สนทาได้บ่เนี่ย
เขาเดี๋ยวนี้เขาก็ทำบ้านใหม่หรือบ้านไม้เป็นเป็นบ้านซีเมนต์อะไรหมดแล้วแหละแต่ว่าไอ้นี่ก็เสียดายเป็น เป็นชอบบ้านไม้นี่แหละก็มาปรับปรุงเอา
เจ้าทางไหนเลย
อายุอายุบ้านหลังนี้ก็จะ สี่สิบอ่าสี่สิบกว่าปีสี่สิบเท่าไหร่ตอนนี้พิมพ์ก็สี่สิบเก้าเนาะ ตอนนั้นห้าขวบ
เว้ยน้อยได้เดี๋ยว
สี่สิบกว่าปีแล้วบ้านหลังเนี้ย
เดี๋ยวตั้งที่ต้น
ก็เมื่อก่อนก็อยู่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ว่า ติดแอร์ไม่ติดแอร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ อ่า มันร้อนมากก็จะติดแอร์ก็ต้องทำฝ้าก่อน อ่าวันนี้พิมพ์ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับช่างทั้งวัน อยู่งี้แหละ อยู่กับช่างทั้งวัน สำหรับไอ้ช่างช่างคณะนี้ใครใครสนใจติดต่องาน ติดต่องานได้นะคะ ติดติด <laughs> ติดต่องานได้นะคะ อ่าใครใครสนใจก็
โฆษณา สร้าง
add add ไลน์ ไอ ดี มามาที่ไอ ไอ ดี ไลน์พิมพ์ได้นะคะ อ่าละราคาย่อมเยาค่ะ ไม่แพง
ราคาย่อมเยาเกิน
คุยกันได้ คุยคุยกันได้ค่ะ
โง่เพื่อที่มันพักมันปากดิ ราคาย่อม
คุยคุยกันได้นะคะ ราคาย่อมเยา อืม ก็ไม่เสร็จหรอกวันนี้ก็คงจะอีกวันสองวันนั่นแหละ ยกฝ้ายกอะไรขึ้นแล้วก็
ธรรมดายิ่งป่าสามคน
อัน
ยิ่งป่าน่ะสามคนธรรมดา
โอ้ยก็แล้วแต่สร้างแหล้วเนาะอันนี้เป็นผู้จ้างเนาะ
หาเว้าสู่ฟังซื่อๆดอกบ่ได้
กะสินางเบิงกะสินางเบิงกะสิยืนเบิงอยู่นี่แหล้วกับถ่ายรูป
เว้าสู่ฟัง
อืมกับถ่ายรูป
ต้องหันไฟไปยังแผ่นฟ้าบ่หัก
ห่วย
มันบ่มีคนประคองซอยเนาะมันปวดแขนปวดอย่างที่หยังได้อยู่ข้างเทิง
ฮักกะเสียซื้อสร้างแล้วเนาะ อืมฮักกะเสียซื้อสร้างคนแล้วเนาะ
บ่ธรรมดา
ค่ะ อ่า คุณผู้ชมคะเพื่อนๆพิมพ์ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ วันนี้นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ นั่งเฝ้า อ่า เฝ้าบ้านอยู่นี่แหละ ไปไหนไม่ได้ จะออกไป จะออกไปไล่ไปนาเป็น อ่า ดูข้าวดูนาก็ไปไม่ได้หรอก อืม ก็ให้ ให้ดูกันดูช่างทำงานกันก็วันนี้ก็อ่าพอหอมปากหอมคอนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเราก็มาดูใหม่นะคะ ว่า ช่างจะทำงานไปถึงไหน วันนี้ก็ให้ให้ดูนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวติดติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ